น้องมึง เออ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  เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง ไป อ่า
คนละเส้นกัน
ไปพี่น้อง
ปวก
อืม
เห็ดปวกก็มีอยู่ดอกเดียว ขนาดเห็ดปวก
พากันเขามาหาเห็ด
ได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง เห็ดปวกเทาแล้วล่ะพี่น้องเทาคือเจ้าของนี่ล่ะ
แต่ว่าไก่ย่างหน่อยก็ยังมามีเนาะ
เออมันป่าเห็ดปวกเสือไฟในแถวนี้ค่ะ
อืม
เลาะเบิ่ง
ต้นยี่หลอก็มีอยู่ต้นเดียว ถ้าอยากได้เอาไปกินก็ต้องหลายกว่านี้ ไปยังแม่
เห็นแล้ว
เป็นจมไม่ยังเนี่ย
โอ้ยแม่งเงาเป็นคันคูเลย เห็นบ่ อืมอันนี้ค่ะบ่แม่นขี้ไข่เด้อนี่ค่ะ จะบอกว่าให้มันเป็นน้ำร้อนลวกตั้งแต่ตอนเล็กๆแต่ขี้ไข่นะเออเลยมันเลยด่างเลย
อืม
ขานี่โอ้ย หามันเอ้ย
ในตอนนี้มาโชว์ขาว่าขาบาดมาทำอะไร
เขาป่าหาเห็ดน้ำก็ขา
โอ
ออก้มาพันเห็นผักบัดนี้เก็บซะหน่อย
มาขี่รถไกลมาไม่เห็นอย่างบัดนี้
เห็นผักตำลิง
อืม
ข้างทาง นี่เห็นมันนี่
เอางามเดี๋ยวให้พี่น้องมาก่อนแม่ อันนี้ตำลึงนะพี่น้องหรือตำนิ่นบ้านเฮา
เก็บไปลวกกินกับหมูผักก็บหวาน
อืม อันนี้จะเป็นบ่วงขน
อ้าวมีแต่ยอดใหญ่ๆ
อันนี้บ่วงขนน่ะเนี่ย
เก็บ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 แล้วก็
เออ ตัวยอดนี่ไงอืม
ยอดงามยอดงามกับเพื่อนทางอีก เนาะ
อ่ามันสมบูรณ์ มันเป็นคลองไหมพี่น้องป้าเต็มหมดอยู่คลองกันบ่แม่
อ๋อ
เออพี่น้อง
เฮ้ยเขามากินเขามาเก็บเอาอยู่นี่
แม่นฮู้จักแล้ววันนี้ป้าแต่ว่าว่างูเด้อ ต้องเอาไม้ตียางลงไปซะก่อน
เอาลงไปอย่างแล้วเขาเก็บทางเทิง
เออฮู้จักหม่องแล้วบัดนี้มันเป็นนั่น
อ้าวยอดมันไหม
อืม คุณน่ะ
ยอดมันงามบ่เลย
อืม
พี่น้องพักจากธรรมชาตินี่ มันสิงามปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
นี่นะยอดบักไงบักไงโอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน
อื ม
เก็บไปหนึ่ง ลวก
คักเถอะว่ะ
ผัก หอม
อืม
งาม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 
ห้ามขาดระวังเด้อ ไอเดียเกินเป็นหลุมเป็นร่อง
เนี่ยมันบ่ลองหรอกเขามาไหม เจ้าผู้งามเต็มเต็ม
ว้าพี่น้องตะไลยอดไหม
เต็มมัน แต่แม่นมันงามแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
มันยอดใหญ่อันนี้
อืม
ทั้งบวงคนทั้งตำนิ่นผสมกันเลย
สมบูรณ์แบบ
อืม
พี่น้องเบิ่งหาว่าโกหก ดูยอดมันสิเอาไปนึ่งกินอร่อยมาก ผักบ้วงขน
อันเมื่อวานนี่ค่อยเก็บเขาว่าจะไม่กินเจ้าเก็บจะว่างไว้เอง
ยังขนาดนั้นมันได้น้อยเดียวนะ
อืม
ดีเลย
เฮ้ยควายเอาทิมมาแห้งเหรอ
ห่วย
แดงน้อยไปนอนกับหมาตัวนั้นไปนอนหยอก
หมาสีแม่มันผักคากูก็อยู่หัน
เอออุตส่าห์เอาไว้ว่าจะเอาไปล่างมันเขาเอาไปไปนอนติ่งเด่น ขอว่างไว้บนได
ผักคาของก็อยู่หันได้
อืม
ไปเก็บไปแกงหน่อไม้เขาจะไปหาหน่อไม้มาแกงน้ำมัน พอได้แกง โอ้งามเธอเด้อ มึงเนี่ย สาละวันขายคำแลกใจ ถ้าอยากได้น้องนางและขายยังมาแลกใจ ได้พออีแม่คงห้อง ให้กะเลือบ่ละหาย เนาะ ค่ะโอ้ย
เอาพี่น้องเห็นแล้ว
หน่อไม้พี่น้อง
มันก็อยากอึดอยู่
โอ้ต้องหาไปจังสิแหละ
อืม อืม อู้นองามเด้อ
เขาบ่เห็นธรรมดา
อืม
ธรรมดา
อันนี้หลุดหลอดมือเขาเจ้า
ตาตา
เออหลุดหลอดตาเขาเจ้า ใส่
อ่ะเลาะบางคน
เอาพอแล้วปะใส่ละ อืมมันนองามเลย โอ้ยสองหนอเลย สามหนอ
ในบง
อืม อืม
บ่แม่นบ่ แม่นบ่หรือบ่แม่น
จากแล้ว
เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง บ่แม่นเด้อนี่เด้อ
ว่าแม่นเห็ดปวกเด้
จักแรกเขาก็บ่ฮู้บ่แม่นบ่แม่น
คือคือเด้
คือแฮง
พี่น้อง เขาเจ้ามาก่อน
สอสอเพิ่นเบิ่ง
อืม
ดินอันนี้เป็นตะจิ้มเห็ดปวกนี่ใช่เนาะ
อืม
มันเห็ดเพียงเพิ่นบ่ออกพี่น้อง อืม
เขาเจ้ามาเอาไปก่อน
เอาไปซื้อเสียมา ไปซื้อเสียมาของกระหากลได้อยู่นี่
อืมให้เขาเจ้าเอา
ปีนี้ขนาดปีนี้
อืม เอ้าเฮ็ดหยังบัด
จากนอนนะ ทำไมอึดปานนี่เนาะโอ้ย ไปซื้อเอาหาสิบบาทไปกิน เมื่อยก็เมื่อยพี่น้องมันไม่ได้คุ้มเลยนี่ค่ะสิบอกไว้ให้จ้ะ มากับบักไก่ จนตีนเขาไป
มากินเขา
มันไม่ได้คุ้มเลย
มาหมองเคยมาครับ ลิลลี่ครับบาวขอตะเกียบ
พี่กายเนี่ยเอามือบักหลายเนาะ
อืม
รู้ว่ามันไม่ได้ออก
จักแล้ว
หาหล่อเฮ็ดกาจนปวดขาเบิ่งนะ จนได้แผลเลยเบิ่งนะ ยาวเหยียดเลย จนได้แผลเลยท่านผู้ชม เออคอยนึกภาพออกเลย
อืม
คอยลืมเว้าอันนี้
เอาหยัง
นางผู้คนเว้าอะไรคนเว้ามาอีกแล้วคนคืนนี่ ก็ไม่อยากเอาคอมเมนต์มาเว้าดอกแต่ก็อยากเว้าใส่มันคือกันนะพี่น้อง นี่แหละคือการมี หัวหน้าครอบครัว ที่ไม่เอาไหน รถก็มีอยู่แล้วแล้วก็ต้องไปเอารถออกมาสองคันสามคัน เป็นเว้าใส่เบาเพชร
เพิ่นบ่เข้าใจเป้าหมายจุดประสงค์ของเรา เราควรเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube
ครอบครัว
อืม
หัวหน้าครอบครัวไม่เอาไหนวะ ทุกคนมันมีการผิดพลาด ทุกคนมันมีการ มันมีมันมีขึ้นและลง
อืม
เออ เด้อ บ่าวเพชรเขาไม่ได้ให้คนรวยเนาะ สิให้ซึ่งเจ้าหัวหน้าครอบครัวที่ดีมันคือแบบใด บอกคอยถามเนี่ย คือคนที่เขาตั้งใจนี่คือข่อยก็ตั้งใจที่สุดแล้วข่อยก็ทำดีที่สุดแล้วกับผัวข่อย
เจ้าอาจสิดวงดีได้ผัวคนรวยเจ้าอยู่กินนอนกินอยู่เฮียนเนาะ
อืม
มีแต่ผัวหาให้เจ้าโชคดีแต่ผู้ข่อยเห็นปากกัดกินถีบสู่มานำกัน หาเช้ากินค่ำความฝันของคนมันก็จะย่อมแตกต่างกันออกไป
เรื่อง เรื่องการ มีรถแล้วล่ะไปเอารถ มันก็บ่ได้มีแต่ว่าเบาเพชร
อืม
ถ้ามนบ่อนุญาตเราก็บ่สามารถไปเอาได้คือกัน
แม่น
ผัวเมียมันต้องปรึกษากัน
เข้ากัน
การ
ใช้ประโยชน์ของรถกับคนละอย่าง
การที่มีรถ มันบ่ได้ใช่ปัญหาในการว่าสิขายบ้านขายเฮือน
อืม อืมคนละเรื่อง
มันคนละประเด็นไม่ใช่ว่า หางวดรถส่งงวดรถไม่พอได้ประกาศขายบ้านมันไม่ใช่นะคะอย่าเข้าใจผิดนะ
ใช่
อืม
คือเราตกลงกันว่าตรงนี้ถ้ามันมีคนมารบกวนเราก็เหมือนกับไม่โดนกับใครไม่รู้เนาะ
เออ
มาสร้างให้เราเกิดความระหวาดระแวง
หวาดผวาลูกก็มี
อืม เออใช่เรามีลูกเล็ก มันก็ทำให้เราไม่อยากอยู่พี่น้อง
การสิเบ้าอีกแล้วก็อย่าปากดีสิก็อย่าท้าคนสิ
อืม ว่า
ก็เบ้าอีกอันนี้คือข้ออ้างมันแถไปเรื่อย
ปากดีแบบได้เราคนอื่นมาปากดีว่าผู้ข่อยได้ปะเนี่ย
นั่นแหละ
เออ มันสิว่าไงกันเขาก็แค่โต้ตอบ
การที่ สิขายบ้านนะบางคนก็โอ้ยเสียดายแทนแมนดูแต่ถ้าใจบ่อยากอยู่แหละ บ่แม่นว่าดอกถ้าใจบ่อยากอยู่นะ กำขี้ดีกว่ากำตด
อืม
บ้านข่อยบ่คิดเลยข่อยเอาแต่ค่าขี้ดินคืนแค่นั้นแหละ ใจข่อยมันปานนั่นพี่น้อง
อืม
เขายกให้บัดของในเฮือนนะถ้าใจข่อยมันหายเลย
แม่น คือจิตใจของน้องมันอยากไปก็คืออยากไป
อืม ก็มีบ้านหลังนี้ไม่ใช่หรอที่ทุกคนมันไม่ชอบอ่ะ อืม
พอเขาจะไม่อยู่แล้วก็บอกไปอีกว่าให้อยู่จริง
เอาเป็นว่าให้เขาอยู่กระต๊อบอ่ะนะให้ซุมเจ้าดูถูกมันเพียงพอซะถ้าเขาอยู่บ้านหลังดีๆเนี่ยจังหน่อยซุมเจ้าก็ยังดูถูกอยู่ อืม ก็สร้างมัน คนเฮานะ เรื่องมีรถมันมีรถตู้นะมันก็เป็นรถครอบครัว เรามีญาติพี่น้องเยอะถึงเวลาเรามีเงินเราพร้อมเราไป แต่ช่วงที่เราไม่มีเราก็หาเราก็ต้องเก็บก่อน
ใช่
เออ
ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเราอาจจะพาไปเที่ยวทะเล
เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบใส่ช่องคนอื่นเขาคนอื่นเขามีเงิน
เที่ยวภาคเหนือภาคใต้ก็ว่าไปเนาะ
คนอื่นเขามีเงินคนอื่นช่องเขามันโต ยอดวิวเขามันเยอะ เขาเลยสามารถอยู่ได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องเดือดร้อน เข้าใจไหมคะ ส่วนดิฉันน่ะ คือว่าหั่นแหละ ก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องอดลำบากไปก่อน ให้มันผ่านวิกฤต เออ อย่างน้อยก็งวดรถไปสักครึ่งหนึ่งแล้ว เออ ค่อยยังชั่วแล้ว ค่อยว่ากัน
ก็คือกรณีเห็นว่าทำไมไม่พานทำคลิปกินคลิปเดียวต่อวันทำดีๆเหมือนช่องอื่นเขา
ไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้
คือว่า ช่องผู้ข่อยมันเป็นช่องยอดวิวมันก็บ่ได้หลาย
ยอด ยอดวิวแค่สองสามพันทำแบบนั้นไม่ได้
เออ
ถ้าไม่ขยันก็จบเลย
ใช่
YouTube
เราต้องอาศัยว่าเราทำหลายคลิปเพื่อให้ยอดวิวมารวมกัน
อืม ข่อยก็บ่อยากเฮ็ดดอกลายคลิปดอกข่อยก็เมื่อยคือกัน
เออ แม่น
ข่อยอยากเฮ็ดคลิปหนึ่งถ้าคลิปหนึ่งวิวเป็นแสนสองแสนข่อยเฮ็ดมื้อละคลิป
แม่น
อืม
มันบ่ได้แสนสองแสนได้หมื่นขึ้นสองหมื่นก็
ข่อยเฮ็ดมื้อละคลิป
เออมื้อละคลิปสองคลิปเช้าแลง
ข่อยบ่มานั่งเฮ็ดเช้าเที่ยงแลงแบบนี้ดอกข่อยเมื่อยกับคอมเมนต์ว่าซั่นซะ
แม่น เพราะว่าการ YouTube แต่ละช่องมันแม่นรายได้มันสิเท่ากันเด้
อืม
บ่แม่นว่าใครเปิด YouTube มาจะได้รายได้เหมือนกันหมดไม่ใช่ อยู่ที่ว่าใครขยันทำคลิป
ทุกคนไม่ได้โชคดีหมด
ใช่ แต่นี่ยังถือว่าเรายังโชคดีนะ ยังมี เอฟ ซี เก่าๆเราที่ยังดูให้เป็นกำลังใจ ถึงมันไม่มากแต่ก็ยังพอซื้อผงชูรสแป้งนัวกินได้เนาะอืม
แล้วเรื่องอื่นอีก ก็หางานอย่างอื่นทำสิ นู่นนี่นั่น มันพูดง่ายแต่มันทำ
เรื่องเรื่องเรื่องแบบนั้นมันเป็นเรื่องของตัวเฮาดอกเฮาสิเฮ็ดหยังเฮารู้ว่าตัวเฮาสามารถเฮ็ดหยังได้เฮารู้ว่าตัวเฮาสามารถหาเงินแบบใดได้เรื่องแบบนั้นคนอื่นเขามีแต่การแนะนำนะแต่ว่าปฏิบัติจริงมันต้องขึ้นนำตัวเฮา
บางทีเรื่องบางเรื่องนะบ่าวเพชรเขาก็ยังไม่รู้
อืม
เขายังไม่รู้แบบว่า อย่างเช่นสมมติมันไปยืมเงินพี่เงินยืมเงินน้องแบบนี้ผัวก็ยังบ่ฮู้จักนำเนาะข่อยก็ยังบ่บอกเล่าว่าซั่นซะ
ย่านย่านว่าผัวนี่คิดว่าไปรบกวนเอื้อยน้องพี่น้อง
อืม แม่นไอ้เพชรนี่ผู้หนึ่งเลยเราสิบ่อยากให้ข่อยยืมเงินว่าพุ่นไอ้เพชรนี่เราคนหนึ่งบางเทื่อข่อยยืมเงินพี่เงินน้องมาใส่แบบส่วนตัวของเขาเองแต่เขาบ่อยากรบกวนผัวคือกันว่าซั่นซะผัวก็ต้องมีภาระซื้อนมให้ลูกกินต้องจ่ายค่าเทอมลูกแบบนี้นะเออเฮาก็จะใส่แบบส่วนตัวเฮาบางเทื่อบ่าวเพชรเราก็บ่รู้นำดอกเฮาเทื่อยืมเงินพี่เงินน้องเงินพ่อเงินแม่นะแต่บางเทื่อก็อย่ามองบ่าวเพชรในด้านที่บ่ดีเกินไปเนาะพี่เนาะบ่มีไผฮู้ดีเท่าข่อยกับบ่าวเพชรเรื่องครอบครัวข่อยนะคนอื่นนะมองอืมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอมันขนาดนั้นมันหมดทางไปหมดทางตันแล้วเหรอนู่นนี่นั่นถ้าคนสิไปไปได้เบิดอืมแต่ว่าคนเฮานะถ้าใจมันบ่อยากคือมันกูไม่อยากสู้ต่อแล้วกูเบื่อว่าซั่นซะกูเหนื่อย
มันเฮ็ดให้เฮาเนี่ยคิดว่าในเมื่อคนเขาหนักใจนำหลายก็ผมหลายสิ่งหลายอย่าง
กูยอม กูยอมกลับไปอยู่กับต๊อบเหมือนเดิมกูจะมีความสุขกว่ากันเยอะ
เออ แม่น
อืมกับมีบ้านแล้วเขามาด่าเล่นสีเหลืองสีเขียวอยู่นี่โอ้ยบ่เอาบ่เอา
ถ้าไปอยู่นำมือคนอื่นเนี่ยบ่มีคนไปรบกวนเพิ่นเพิ่นก็อยู่สบายเนาะแม่นบ่ล่ะถ้าเป็นผู้ข่อยเขารบกวน
ข่อยบ่ได้คิดว่า ขายถูกเกินไปบ่นู่นนี่นั่นแต่สำหรับข่อยมันอยู่ที่ใจข่อย ใจข่อยมันฟังเถื่อเขา
ถ้าคน
ถ้าแม่นว่าได้ขายถ้าข่อยบ่อยากอยู่อันนี้ข่อยออกนี้ได้ข่อยนี้ไปเช่าเฮือนอยู่หม้องอื่นเลยได้
อืม
ข่อยสิเป็นจั่งซั้นเลยได้ขายบ่ได้ขายสั่งฮีแม่มัน
อืมเขาก็ล็อกไว้เลย
แม่น ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งใจข่อยมันเป็นแบบนั้น
เลี้ยงแดงน้อยไว้นี่
อืม
เพราะว่าหยังเพราะว่า ข้อยก็อยากอายคือกันเด้พี่น้องที่เขามากลั่นแกล้งตีนทาเอาผู้นั้นผู้นี้เขามาหาบ้านเรานะ เพราะว่าอยากไปอยู่ในที่มันสงบสงบที่มีความปลอดภัยสูงกว่านี้ อืม
อันนี้มันก็ปลอดภัยมันบ่มีหยังว่าบ่ปลอดภัยดอก
ปลอดภัยแต่ว่าความหมายว่าปลอดภัยตรงที่ว่ามันมีบักผีบ้าบักบักฮาซาตานมันตีมทาสู้เมียนข่อยอะนะ
อืม
<laughs> บักผีเป่าน้ำนะ
บัก
เออ
บักนรกส่งมาเกิด
อืม
สารเลว
แต่คนเฮาเนี่ยสรุปแล้วว่าเป็นอยากให้ฮักกันพี่น้อง ลองสมมติว่า จินตนาการว่า ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวฮักกันแต่ละประเทศให้เป็นประเทศเดียวกันเมื่อฮักกันเพราะว่าประเทศใดก็ตามบ่ต้องมีพรมแดนมากีดกัน บ่ต้องมีอหยังแบบว่ามนุษย์ร่วมโลกมนุษย์ร่วมพี่น้องกันในโลกใบนี้บ่ว่าสิประเทศเชื้อชาติใดศาสนาใดก็ตาม ถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้แบบ ฮักกันแพงกันเหมือนพี่น้องตามสายเลือด มันสิเจริญเด้โลกเฮาเนี่ย แม่นบ่แม่เจ้าว่า
อืม
เออแบบรักใคร่ปรองดองบ่บ่ต้องเหยียดผิวบ่ต้องเหยียดสิ่งต่างๆลองมี
มันไม่ได้หรอก
อืม มันจะเป็นไปได้บ่แค่นั้นล่ะ
คนมันมีทั้งคนดีและคนชั่ว
แม่น เอาโอเคพี่น้องเว้าไปก็เหมือนเพ้อฝันเว้าของแบบนี้มันต้องจับมือกันหลายๆคนอุดมการณ์เดียวกันเนาะ อืมโอเคสำหรับคลิปนี้บ่ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ